อวดดีนะ
ยอมแล้ว
แม่เจ้าเว้ย หล่อเหลือเกินพวกคุณแห้ง
โอ้ ย้วน หาเรื่อง
ใครขำ เขาเรียกว่าอวบหรอกแหมศรรามปากดี แหมเนี้ยแน่นๆทั้งนั้นนะจ๊ะ ปากดีนะใช่ไหม
ทำไม
ไม่เล่น
ทำไม
เอาสิเข้ามาสิ
ท้อไม่เล่นสู้เลย
ฟันให้โดนมาเถอะ
อีกฝ่ายใช้อาวุธอีกฝ่ายใช้ผ้าครับคุณผู้ชม
ทำแบบนี้ใช่ไหม เฮ้ย
นี่มีตีก้นด้วย ไงล่ะ
และแล้ว เพลงดาบสุริยันจันทรา
ไม่ปล่อย
ต้องมาแพ้เพลงผ้าฟ้าร้องดาว
บอกให้ปล่อย
ไปดูช่องไหนมาวะ
ปล่อยนะ บอกให้ปล่อยไงขี้โกงนี่
ตอนนี้ถูกจับตัวแล้วยอมรับตัวเองแพ้ซะก่อนเลย
ปล่อยนะ
บอกเลยว่ายอมแพ้แล้วพูดก่อน เร็ว
ปล่อย ปล่อยนะ
พี่โกงแล้วเนี่ยถ้างั้นทำตามสัญญาเลยทำตามสัญญาก่อน
สัญญาอะไรเล่า
ทำก่อนเดี๋ยวจะปล่อย
ปล่อยนะบอกให้ปล่อยไง
จะปล่อยไม่ปล่อยอุ้ย
ปล่อย
จะทำไม่ทำ
เอาไอ้นั่นเขาพูดยังไง
นี่ไงเล่นมาเล่มาก สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
ทำไม กินเยอะเลยคนนี้
ปล่อย
มาแล้วไม่ปล่อย
บอกให้ปล่อยไง
ทำตามสัญญาก่อนงั้นกอดอยู่งั้นแหละกอดให้ตาย
ปล่อย
ทำเป็นรังเกียจกันกูเห็นได้ทุกเรื่องอะ
ได้เลยพูดดีๆเลย
ในเรื่องไง
อะไรได้แล้วแหละไม่ได้เกี่ยวกันก็พูดไปสิ
มันก็เกี่ยวกันอะคิดลึกบ้า
แค่นี้ก็จบแล้ว
เฮ้ย สีฟ้าของกูสีดำของมึง ไป
ทีหลังอย่าไปท้าใครอีกรู้เปล่า รอ คอยเธอมา แสน นาน ทรมาน วิญญาณ หนักหนา ระทม อยู่ใน อุรา แก้วกาดา ฉันมองพระผู้ เดียว
แม้เราห่างกันแสนไกล ดวงใจฉัน และเลี้ยว รักเธอ แน่ใจ จริงเชียว รักเธอ รักเดียว นิรันดร์
แม้ มีอุปสรรค ขวากน้ำ
โอ้ ตา ไม่ยอม จากกัน
จะชาติไหน ไหน ไม่ยอมห่างไกล กัน
ดวงจิตผูกพัน รักมันมีไว้เพียงเธอ คงเป็น รอยบุญมนุษย์ นำ รอยกรรม รอยเปลี่ยน
เปลี่ยนเสมอ ให้เรา ได้มาเจอเจอ
เธอและเธอ พบกันรุ่ง
สุขสมดังรอย
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
เชื่อได้แล้วเนี่ย
ชมการแสดง
บอกรักเขาทุกคืนเลย
เชื่อได้บอกทุกคืนเสมอต้นเสมอปลาย
ไม่จริงหรอก ไม่เห็นห่วงเขาเลยเดี๋ยวนี้ห่วงแต่ลูกบัลเล่ต์เมาเขาอีก
แหม ไม่ต้องห่วงหรอก ขนาด
อะไร
แม้ มีอุปสรรค ขวากน้ำ
ขอตามไม่ยอมพลัดพรากจากกัน
จะชาติไหน ไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน
จิตผูกพัน รักมันมีไว้เพียงเธอ
คงเป็น
รอยบุญมนุษย์
นำ รอยกรรม รอยเปลี่ยนหมุนเปลี่ยนเสมอ ให้เรา ได้มาเจอเจอ
ฉันและเธอพบกันรุ่งสุข
สมดังรอย